ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการอีโวเผ่านะครับผม เป็นการอีโวเผ่ากูนะ ก็การอีโวขั้นแรกนะครับผมให้เราไปที่ Green Zone นะครับผม เชฟ พอเรามาที่ Green Zone แล้วให้เรามาแถวๆข้างหลังนะครับ ที่มีต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้ ให้อ้อมมาข้างหลังเลย เราก็จะเห็นคนนี้นะครับผม ให้เราคุยกับมันนะ พอเราคุยกับมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรา มันจะให้เราไปตามหาดอกไม้สามสีนะครับผม ถ้าเราจะไปตามหาดอกไม้สีแรกนะครับผม เกิดตอนกลางคืน ชึบ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่ามันเกิดไหม มันจะเกิดแถวๆหลุมศพนะครับผมไม่ก็ต้นไม้ แน่อะ พอทุกคนเจอมันให้ทุกคนเดินไปเหยียบมันเลยนะครับ แต่ผมอีโวแล้วไงผมเลยเหยียบไม่ได้ ให้ทุกคนเหยียบมันไปแล้วทุกคนก็จะได้ใช่ไหมฮะ ก็ดอกไม้สีที่สามคือสีเหลืองใช่ไหมครับผม ให้เราตีตัวนี้ครับผม ให้เราตีพวกซอมบี้จนกว่ามันจะ drop นะครับผม มันจะ drop มันจะ drop แค่บางตัวเท่านั้นนะ พอทุกคนตีเสร็จแล้วได้ดอกไม้สีเหลืองกับสีน้ำเงินแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องรอมันตอนเช้าก่อน เพื่อที่จะเก็บดอกไม้สีแดงนะครับผม โอ้เมื่อเราจะตอนเช้า ไม่อยากตอนเช้าสักทีอะ เดี๋ยวเราจะกระโดดตัดไปตอนเช้ากันเลยนะครับผม อ่า ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม ก็เราไปหาหน่อไม้สีแดงกันเลยนะฮะ ตรงนี้ไม่เกิดนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่เกิด ต้องไปหาตรงภูเขาหรือบ้านโดฟามิงโก้ ก็เจอดอกไม้สีแดงแล้วนะครับผม ให้เราเก็บ ให้เราเดินเก็บมันไปนะฮะ พอเดินเก็บเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราไปคุยกับมันต่อนะฮะ พอเก็บดอกไม้ทั้งสามเสร็จให้เรามาคุยกับเจ้านี่นะครับผม แล้วมันก็จะให้เราอีโวขั้นแรกนะครับผม การอีโวขั้นแรกจะเสียเงินห้าแสนบาทนะครับ พออีโวขั้นแรกเสร็จก็ไปอีโวขั้นสองกันเลยครับ ให้เราไปตีโดฟานะครับผม ไปกันเลย พอมาเสร็จแล้วให้เราไปตีโดฟานะ ร่างสองแล้วมันร่างสองแล้วนะครับ ก็ระวังด้วยร่างสองมันจะแรงมากโอ้ ก็ต้องเล่นออกแนวไกลๆหน่อยนะฮะ เพราะโดฟาร์มโจมตีแรงมาก ก็ต้องเล่นแนวไกลๆ พอตีเสร็จปุ๊บมันก็จะอีโวขั้นสองให้เราเลยนะครับ ก็จะไปอีโวขั้นสามเลยครับผม โอกาสอีโวขั้นสามนั้นให้เราไป ตรงจุดเกิดของไดมอนด์นะฮะ บอสไดมอนด์ พอเรามาเสร็จให้เราไปข้างหลังต้นไม้นี่นะฮะ บอสไดมอนด์ ข้างหลังปุ๊บก็หาจุดที่นี้ ก็เข้าไปเลยฮะ มันจะมีกำแพงรับอยู่ ให้แล้วเข้าไปแล้วก็คุยกับเจ้ากลุ่มนี่นะฮะ พอเราคุยเสร็จมันก็จะให้ quest เรามาทำนะฮะ คือฆ่าคน ฆ่า player ห้าคนนะครับผม ต้องได้ค่าหัวด้วยนะฮะ พอเราฆ่า player ห้าคนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้เรามาคุยกับมันต่อ พอคุยกับมันเสร็จก็จะให้เราขายในราคาสองล้านนะผม พอขายเสร็จเราก็จะได้ที่วูของมันมา ข้อดีของเผ่านี้ก็คือ มันจะปั๊มเลือดไวขึ้นนะผม นี่พอเราตีมอน มันก็จะดูดเลือดเยอะขึ้นนะฮะ แล้วตอนเราใช้ skill ว่าผม ต้องรอครึ่งหนึ่งฮะถึงเราจะใช้ skill ได้ ถึงเราจะใช้ skill อีกได้ นี่คือข้อดีของเผ่ากูนะผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย